โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube ช่องกันอนุรักษ์นะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมครับ มาหาอาจารย์พลนะครับ เพื่อจะมาศึกษาความรู้นะครับ วันนี้ก็จะมาดูพระสมเด็จนะครับ
ครับวันนี้นำเสนอพิมพ์เจดีโยนะฮะ
ครับ
ลักษณะพิมพ์ทรงองค์นี้ค่อนข้างจะ แปลกประหลาดกว่า
ตรง
พิมพ์เจดีโยพิมพ์อื่น
ครับ
ก็เส้นสายต่างๆ ค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเส้นฐานเส้นซุ้มลำตัว
เขาเส้นล่ำๆนะครับ
พระพักตร์นะฮะ พระเกศนะฮะจะใหญ่ไปหมดนะครับก็ถือว่าเป็นพิมพ์
ครับ
ที่ค่อนข้างจะ
มีเสน่ห์นะผมว่านะ
พบเจอน้อย
ครับ
นะครับ
ไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะเจอพิมพ์ใหญ่
ครับ
นะครับนี่เป็นพิมพ์ JDO
พระองค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ดูง่ายมากนะฮะสังเกตดูเส้นซุ้มมีการเซตตัว นะครับ แล้วก็พระมีรอยแตกทั้งองค์นะฮะ โดยเฉพาะด้านหลัง นะครับ เจดีโยนะฮะก็เป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์นะฮะ ก็คือลักษณะของพิมพ์ทรงนี่จะโยโย่เฉียงเฉียง นะฮะปกติพิมพ์เจดีเขาจะมีสมมาตรนะฮะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้แต่เจดีโยเขาจะเป็นลักษณะ เป็นสมมาตรสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่ค่อนข้างจะเอียงบ้างโยบ้างนะฮะแล้วแต่
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่มีความงดงามคลาสสิกนะครับ
หลังเรียบนะฮะ
ครับ ดูด้านข้างนะฮะมีมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะฮะ มีรอย
สาร
แตกรอยปริมีก้อนมวลสารนะฮะแสดงว่าพระองค์นี้ตัดขอบด้วยมือนะฮะ ด้านในเราก็เห็นองค์พระนูนเด่นแสดงว่าแกะพิมพ์ได้ลึกมาก
ครับ
กดพิมพ์ได้ลึกมากนะครับ
นูนนะฮะ
ครับ จะไม่มีเส้นชายจีวรนะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร
ครับ
นะครับ
ครับ
มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เดียวนะฮะที่มีเส้นชายจีวร
ชายจีวร
นะครับ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงอันนี้เป็นการทดลอง เช็คอายุ
น้ำยานะฮะ
ครับก็คือใช้หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปนะครับถ้าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีส่วนผสมหลักก็คือ ปูนนะฮะน้ำยา เวลาหยดลงไปก็จะก่อเป็นเม็ดกลม ไม่กระจายไปตามพื้นผิวนะฮะแล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆแบบนี้นะครับ
ครับ อืม
อันนี้เราใช้กล้องกำลังขยายสูงดูนะฮะส่องและถ่ายรูปก็เห็นมวลสารชัดเจนนะฮะ
มีมวลสารสีต่างๆ นะครับรอยแตกรอยแยกนะครับ
ครับ มีสีฟ้าสีเขียวนะ มีสีแดงของดินกำแพงนะมีจุดดำ นะฮะ ก็ถือว่า โอเคมีดินสีเหลืองนะฮะ เนื้อตกผลึกเหมือนหิน
อืมครับ
นะฮะ พระสมเด็จแท้นะฮะเวลาเรามองเนี่ย จะดูมีเสน่ห์มีชีวิตชีวา เนื้อหาจะหนึบนุ่มไม่แข็งกระด้าง ถ้าองค์ไหน เนื้อด้านๆไม่มีชีวิตชีวาก็คิดไว้ก่อนว่า น่าจะเป็นพระปูนปลาสเตอร์
อืมครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นมวลสารนะฮะ
ครับ สีขาวสีแดงสีเหลืองนะครับ
ครับ อันนี้เนื้อพระมีรอยแตกแล้วมีเส้นรักฝังติดอยู่ ถ้าองค์ไหนมีรักอย่างนี้นะฮะมีร่องรอยของการลงรักมาแต่เก่าแต่ก่อน ก็สบายใจได้นะฮะว่ามีโอกาสแท้เกิน 80% เพราะว่า
อืม
เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะฮะในการลงรัก นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็สีฟ้านะฮะอันนี้ก็เส้นรัก
มวลสารสีฟ้านะฮะ
ครับ
สวยงาม
มีสีเขียวเล็กๆนะฮะ สีเขียวก็อาจจะเป็นพวกหินก็คือหยกนะครับ
อืมครับ
อาจจะเป็นดินนะครับ อันนี้ตรงหัวไหล่ซ้ายนะฮะ เส้นซุ้มมีการเซตตัวนะฮะเนื้อข้างในก็ซ่อนด้วยมวลสาร
เส้นซุ้มนะฮะ
เศษลักเก่า ดินสีเหลือง
นะฮะ
ดินกำแพง
โอ้โหอันนี้
อันนี้พื้นคูหานะฮะ
แล้วก็ ผลึกขาวนะฮะ
ม
ด้านซ้าย
ีลักษณะของปูนงอกขึ้นมานะครับ
อืม
มีเส้นลักเก่าเส้นลักใหม่ อย่างจางๆวันนี้คือแตกเก่า
ครับ
นะฮะแตกเสร็จก็ปูนงอกขึ้นมาทับ
ทับอีกทีหนึ่งนะฮะ
นะอันนี้ก็แตกใหม่
นะฮะ
ปูนยังงอกขึ้นมาไม่ครบ
นานๆไปมันก็จะมาปิด
ครับ
ปูนก็จะงอกปิดนะฮะ
อันนี้ฐานล่างสุดนะฮะอันนี้ตรงมุมพระตรงขอบพระเนี่ยเป็นจุดที่เรามา ดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่าเพราะว่าจุดเหล่านี้นะฮะเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง ถ้าองค์ไหนไม่มีลักษณะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเลยก็แสดงว่าไม่น่าจะใช่
อืมครับ
นะครับ มวลสารหลากหลายนะฮะ
เส้นสูง
มีการเซ็ตตัว เนื้อนะฮะจะมีความหนึบนุ่มนะฮะ นี่ฐานล่างสุด
ฐานเคียงนะฮะ
ครับด้านขวา
ครับ
เส้นซุ้มก็มี ดินกำแพงนะฮะ
แคลไซต์ค่อนข้างเยอะเลยนะ
ครับ ที่ฐานสิงห์อันนี้ฐานที่สองหรือฐานบัวนะฮะ เป็นพิมพ์ที่มีเส้นสายใหญ่โตมาก นะเจดีย์โยพิมพ์นี้นะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะฮะส่วนมากจะเล็กๆนะฮะ
ใช่ครับอันนี้อันใหญ่
อันนี้ก็มีดินกำแพงมีเศษลัก
นานๆที
นะครับ อันนี้หัวเข่าขวานะฮะ
งอนขึ้นนะฮะ
ครับ
มีแขนรัด
วงแขนก็เป็นธรรมชาตินะฮะ
ครับรัดตัวนะ
ซอกแขนในส่วนที่ต่ำก็มีปูนงอกขึ้นมา หน้าอกก็เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นะฮะ
ครับไหลโค้งเลยนะ
ครับ พระเกศหรือพระรัศมีก็ยาวไปจรดซุ้มนะก็มีปมเล็กน้อยนะ
ครับ
คล้ายๆกับดอกบัว
ซุ้มก็มีรอยแตกนะฮะตามขอบนะฮะ
ครับ มีมวลสารซ่อนอยู่ในเนื้อนะ
พระพัก
พระพักก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ
ครับ
องค์นี้ไม่เหมือนใครก็คือต้อง จะมีเม็ด สีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
องค์อื่นพิมพ์เดียวกันก็ไม่น่าจะมีเม็ดนี้นะครับเพราะฉะนั้นพระสมเด็จแต่ละองค์
ครับ ไม่เหมือน
จะมีอัตลักษณ์เฉพาะองค์
ครับไม่เหมือนกันเลยนะ
นะครับ โอเคครับสำหรับพิมพ์เจดีย์ก็ประมาณนี้นะครับ
เจดีย์องค์นี้นะฮะ ครับผม
ครับ
ก็ไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยนะฮะ
ครับ
ไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยแล้วก็ องค์นี้ค่อนข้างจะชัดเจนสวยงามนะฮะ
ครับ
ครับก็ได้ความรู้กันพอสมควรนะครับก็
ครับสวัสดีครับ